สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ช่องเค้กซันอีกแล้วค่ะ เย้ วันนี้นะคะน้องเค้กพาทุกคนนะคะ มาดูคลิปห้ามขำ EP 2ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าน้องเค้กจะขำกี่คลิปแล้วก็จะรอดหรือเปล่านะคะไปดูกันเลย
ที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้อยู่ในตำบลสิชลอำเภอสิชลจะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เรื่องทางการเมืองอีกเรื่องใหญ่นะฮะคุณพรัตน์ใช่ไหมครับมีทุกด้านหนังสือพิมพ์เลย
ใช่ค่ะเป็นหน้าใหญ่หนังสือพิมพ์เลยนะคะอย่างเช่นไทยรัฐวันนี้ลงไว้นะคะถอดยศพันตำรวจโททักษิณตำรวจมีมติสมเยศขออภัยค่ะสมยศเซ็นส่งบิ๊กตู่นะคะสมเยศสมเยศสมเยศ
นาทีเรื่องเล่าสาธิตนะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับดูชมครับความคืบหน้าเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุยที่เกาะสมุยจังหวัดสมุยที่เกาะสมุยสมุยสมุยเกาะ
สมุย หนูเริ่มปวดฉี่
เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับหลัง
หนูเริ่มปวดฉี่หนูเริ่มปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดแม้ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
เอาโอเค
5 4 3 2ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
ข่าวข้าเจ้าเมาครับ
แล้วมาทำไมมันต้องอื้อของกูด้วย ซ้ำหน่อย อยู่ในนี้มันก็
Depression ราอีตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนนี้ทำให้หลายพื้นที่ทางภาคเหนืออีสานนะครับได้เกิดฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะคะหลายจังหวัดก็ยังได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่หลากเข้าท่วมพื้นที่นะคะจนทางการต้องสั่งปิดน้ำตกหลายแห่งสั่งปิดน้ำตกหลายแห่งสั่งปิดน้ำตกหลายแห่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะดิฉันสายหยุดบัวคำไหลและคุณสรวิทย์งามคำดีค่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเกิดเหตุคนร้ายค่ะชื่อนายสถุนผู้ต้องหาที่พยายามชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายนางสาวปทุมถันค่ะซึ่ง <laughs> แต่ทันใดนั้นเองนะคะ ทางด้านของเหยื่อค่ะ ได้มีการขัดขืน แล้วก็ทุบตีคนร้ายด้วยของแข็ง จนทำให้ผู้ต้องหานะคะ มีอาการหายใจไม่สะดวก จนเกิดอาการติดสัดค่ะ ซึ่ง
ติดขัดนะครับ
<laughs> ค่ะ ซึ่งเราได้รับรายงานเพิ่มเติมนะคะ จากทางด้านของสตชด ซึ่งทางด้านของผบตรอค่ะ ได้มีการคำนับให้กับเจ้าหน้าที่
กำชับครับ
ค่ะทางผบตรอค่ะ ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่เกี่ยวข้อง ให้รีบปิดคดีนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งทางด้านของผบตรอก็ยังได้มีการกำหนดด้วยนะคะว่าทางด้าน
กำหนดครับ
กำหนดค่ะ กำหนดให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ให้รีบไปดูแลคดีนี้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะขณะที่ได้มีการแถลงข่าวอยู่นั้นค่ะ ทางด้านของนายสถุนที่เป็นผู้ต้องหาก็ได้มีการตอบกลับสวนทวารทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ว่าตนไม่ได้มีการทำผิด และที่สำคัญตนนั้นถูกใส่ร้าย แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ
ร่วมอวยพรพระครูด้วยกันละกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ตัสมิงสมัยเย Happy birthday
รู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเนาะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday แล้วอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าจะให้จบเราต้องลงท้ายคำอวยพรว่า วันตูเด
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย